สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถว สี่แถวถังข้าวโพดสองถังปุ๋ยนะคะ แบบจานใบขี้เมานะคะ ดูนะคะ ดูรอบๆนะคะ ตอนนี้เป็นจานใบขี้เมานะคะ กำลังจะเอาขึ้นไปส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางค่ะ ของถึงที่ไปรษณีย์ไปรษณีย์จะโทรหาลูกค้านะคะ ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้ถัง ถังอ่าข้าวโพดนะคะ ถังข้าวโพด ตัวนี้ถังปุ๋ยนะคะ ถังปุ๋ยนะคะ ถังปุ๋ย ถังข้าวโพดนี้จะมีทั้งหมดสี่ถัง ถังปุ๋ยจะมีสองถังนะคะ คานนะคะ ดูคาน คานนี้ความกว้างของคานนี้ก็คือ สองเมตรนะคะสองเมตร ร่องระยะห่างของร่องหกสิบห้านะคะ ระยะห่างของร่องนี้หกสิบห้านะคะ ทีนี้ระยะห่างของต้นจะมีการให้สองสองชุดนะคะ ชุดหนึ่งระยะห่างของร่องก็จะคือยี่สิบเซนอีกชุดหนึ่งก็คือสิบห้าเซนแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะว่าให้เจาะแบบสิบห้าเซนหรือยี่สิบห้าเซนนะคะ ถ้าสิบห้าเซนก็คือสามหุนครึ่ง ถ้ายี่สิบเซนก็คือสี่หุนนะคะเวลาเจาะฮะลูกค้าสั่งมาเลยว่าจะให้เอาแบบไหนให้นะคะ เราก็เจาะตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ส่งไปให้นะคะ ตัวแถม แถมสลักให้อีกสามตัวนะคะ สลักก็ไม่ต้องซื้อนะ ไปถึงก็มีสลักไปให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ กำลังจะนำขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถเพื่อ อ่าชักลอกนะคะ เพื่อเพราะมันหนักนะคะนำขึ้นรถเพื่อนำไปส่งที่ไปรษณีย์แล้วไปส่งที่ไปรษณีย์อำเภอไทรโยคนะคะ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ขอบคุณมากนะคะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะคะ ตัวนี้นะคะกำลังชักลอกนะคะ ตัวที่เป็นกรงจักรนี้จะมีสองขานะคะ เพื่อยั้งเอาไว้นะคะ ตัวนี้คงทนแน่นหนานะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ตัวนี้ข้าวโพดอ่าถ้าถ้าเจาะสี่หุนข้าวโพดจะลงสองเมตร ถ้าเจาะสามหุนครึ่งก็จะลงแค่หนึ่งเมตรนะคะ ลูกค้าก็เลือกเอาว่าจานที่แถมนี้จะเอาจานแบบไหนนะคะ ตัวนี้ของมีเยอะนะคะ ของมีเยอะเต็มโกดังนะคะ ถ้าเราสั่งนี้ได้เลยทันทีนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ สินค้าเต็มโกดังค่ะ เราสต็อกเอาไว้นะคะ เพื่อลูกค้านะคะ ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ